โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หลังสงกรานต์น่าห่วง หมอปลายพรายกระซิบเผย ท่านยมเตือน อีสานที่สงบจะเกิดเรื่องใหญ่สุดช็อก ภูเขาไฟกำลังจะตื่น ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ยังห่วงหลังสงกรานต์ หมอปลายเตือน อีสาน สิ่งที่สงบไปนาน ถึงเวลามันตื่น งานใหญ่ เผยคนที่จะย้ายหนีแผ่นดินไหวกรุงเทพคิดใหม่ แนะอาชีพอะไรจะเป็นที่ต้องการมาก และคนเจ็ดวันเกิดให้ระวังอะไร หมอปลายพรายกระซิบตอนหนึ่งตอบคำถามว่าเมษายนนี้มีอะไรให้แพนิคอีกไหม แวบขึ้นมาคือบนฟ้า เครื่องยนต์มีปัญหาขัดข้องต้องจอดกระทันหัน ถามว่าหลังเมษายนไปพฤษภาคม มิถุนายนต้องระวังอะไร หมอปลายกล่าวว่าเรื่องภัยพิบัติต้องระวังอยู่แล้ว แต่เรื่องที่ไม่ใช่ภัยพิบัติคือเรื่องขัดข้องและการประมาทลดสเปคเงินเดือน ทำให้ได้คนที่ทำงานไม่มีคุณภาพ โดยเฉพาะของที่ใช้ในการขุดท่อสี่เหลี่ยม ตรงพื้นจะมีคนตกคนเสียชีวิต หรือมันเปิดอยู่บ่อยๆ มีรถตก น้ำก็มาเร็วก่อนกำหนด น่าจะเจอกันตั้งแต่สงกรานต์แล้ว รอพายุเข้าอีกรอบ พฤษภาคม แต่ปีนี้กรกฎาคม พายุหนักมาก ข่าวของเรือล่ม โดยเฉพาะเรือประมง คนมาเที่ยว ดังนั้นมรสุมก็อย่าเที่ยวแค่นั้นเอง ถามถึงภูเขาไฟเราไม่เคยมี จะมีสิทธิ์ไหม หมอปลายตอบว่าสิ่งหนึ่งที่หนูไม่เชื่อท่านยม ท่านยมบอกว่าแถบอีสานมีภูเขาไฟที่มันดับไปแล้ว มันกำลังจะตื่นอีก ไม่แน่ใจ ภูเขาไฟหรือรอยเลื่อน หนูไม่เคยเชื่อ ท่านพูดตลอดแบบนี้มันมีนะ มันสงบไปนาน ถึงเวลามันตื่น งานใหญ่นะ พูดมา สี่ถึงห้า ปีแล้ว ถามถึงเรื่องเศรษฐกิจปีนี้จะยากไร้ไหม หมอปลายกล่าวว่าไม่ถึงขนาดนั้น แต่มีกลุ่มหนึ่งที่กลัวและตระหนกเกินไป เลยย้ายจากกรุงเทพที่เกิดแผ่นดินไหวไปที่ทำมาหากินไม่ได้ จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรตระหนกน่ากลัวขนาดนั้น เรายังหากินได้ ซึ่งหากินได้ดีกว่าเดิมอีก มองว่าอาชีพก่อสร้าง งานซ่อมบำรุง เป็นอาชีพที่คนต้องการมากๆเวลานี้ แต่อย่าโกงนะ จะมีลูกค้าทั้งประเทศ โดยหมอปลายทำนายว่าประเทศไทยยังคงเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้คนทั่วประเทศ โดยมีการขึ้นภาษีและค่าครองชีพ เธอระบุว่าความช่วยเหลือจากรัฐบาลจะเข้าถึงเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้น และสาเหตุหลักมาจากเศรษฐกิจโลก ภัยธรรมชาติ ปัญหาด้านการศึกษา และการช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้าน หมอปลายเตือนถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดน้ำท่วมเหมือนกับน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งผลกระทบต่อจังหวัดต่างๆ รวมถึงเชียงใหม่และกรุงเทพ โดยคาดว่าจะเกิดน้ำท่วมจำนวนมากในเดือนพฤษภาคม หมอปลายมองเห็นการพังทลายของโครงสร้าง โดยเฉพาะอาคาร โดยเฉพาะอาคารที่มีความสูงไม่เกิน สิบ ชั้น เธอยังกล่าวถึงห้างสรรพสินค้าเก่าแก่ในกรุงเทพที่อาจพังถล่มเนื่องจากน้ำท่วม หมอปลายทำนายเหตุการณ์ไฟไหม้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อาจเป็นโรงแรมหรืออาคารสูงใกล้สี่แยก หมอปลายกล่าวถึงโรคใหม่ที่รุนแรงคล้ายกับเชื้อ เอช ไอ วี ซึ่งเป็นผลมาจากการรวมกันของเชื้อ เอช ไอ วี ไข้หวัดใหญ่ และโรคโบราณ ซึ่งส่วนใหญ่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยเธอชี้แจงว่ามันไม่ได้รุนแรงเท่าโควิด สิบเก้า แต่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มเสี่ยงบางกลุ่ม โดยเฉพาะในและรอบกรุงเทพ หมอปลายทำนายว่าจะมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นซ้ำๆทุกๆสองเดือน โดยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการวางเพลิงเพื่อหวังเงินประกัน เธอแนะนำถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับบริษัทประกันภัย ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการเคลมความเสียหายจากน้ำท่วม หมอปลายระบุว่าบุคคลจากวงการสีส้มจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด รวมถึงทำนายว่าคนดังคนหนึ่งจะฆ่าตัวตายภายในสามเดือน แต่ตอนนี้เชื่อว่ามีคนอื่นรับเคราะห์ไปแล้ว หมอปลายกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และปัญหาทางการทูตที่อาจเกิดขึ้นกับประเทศไทย เธอพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการระเบิดใต้น้ำ และผู้นำที่ต้องการแสดงอำนาจ ซึ่งส่งผลกระทบต่อภูมิภาคต่างๆ หมอปลายยังกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการรวมตัวกันระหว่างสหรัฐ จีนและรัสเซีย เธอพูดถึงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชาในเรื่องข้อพิพาทชายแดน โดยเสนอแนะให้มีการแก้ปัญหาอย่างสันติ หมอปลายยังได้แนะนำสำหรับคนเกิดในเจ็ดวันต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง เริ่มกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ ทำของปิ้งย่างได้เงินดี แต่ต้องลดตำแหน่งออกมาทำปิ้งย่างรวยเลย แนะนำไหว้พระแม่ธรณีเป็นหลัก คนที่เกิดวันอังคาร ระวังอารมณ์พูดเร็ว ทำเร็ว คิดเร็ว จะเสียคนใกล้ตัว เรื่องทำมาหากิน ให้หาของชงใส่น้ำแล้วชง จะเกิดรายได้ดี แนะนำบูชาท่านยม คนที่เกิดวันพุธ ปล่อยปลาเยอะๆ ปลาที่มีเกล็ดมีครีบ จำนวนลงท้ายด้วย สี่ เจ็ด แปด ให้ทำงานหลังพระอาทิตย์ตกดิน เงินจะมา แนะนำบูชาพระอินทร์ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ให้ชะลอซื้อรถไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า หาเงินเพิ่มเกี่ยวกับผักผลไม้ หรือของเพื่อสุขภาพ แนะนำบูชาพระพิฆเนศหรือพระพรหม คนที่เกิดวันศุกร์ ระวังการใช้เงินเยอะ ระวังอารมณ์หงุดหงิด ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ ทำเงินด้วยการปล่อยเช่าเป็นนายหน้า แนะนำบูชาพระศิวะ คนที่เกิดวันเสาร์ ไม่อยากให้เดินทางด้วยเรือ แนะนำบูชาพระอุปคุต ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูด การสื่อสารได้หมด ต้องพูดจะได้เงินเยอะ ระวังคนทางไกลทำให้เสียใจ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ทำงานที่ไม่ต้องเจอคนเยอะ นั่งจ้องโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะได้เงินดี ระวังขาเจ็บ งดกิจกรรมวิ่ง หรือใช้ขาเยอะๆ แนะนำบูชาพระพุทธเจ้า สวดนะโมตัสสะ สามสิบเก้า จบ ระลึกพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ส่วนคนทั่วไปโดยรวม แนะนำไหว้หลักๆ ไหว้พระพุทธเจ้า พระศิวะ ปางนาคราช ปางเต้น จะเกี่ยวข้องกับการกระทืบฟ้ากระทืบดิน แผ่นดินไหว แผ่นดินถล่ม ส่วนเรื่องสุขภาพ ความปลอดภัย เจ้ากรรมนายเวร คือท่านยม คำทำนายโดยหมอปลายพรายกระซิบ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ หากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ